Morning Move ขับเคลื่อนโลกการลงทุนในทุกเช้าวันใหม่
ในช่วง Know the Markets กับ JPMorgan Asset Management แล้วก็ K-Asset นะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามามองกันหน่อยฮะว่าเรื่องของสงครามการค้าที่มีความไม่แน่นอนนะครับ กระแสธุรกิจ เอ ไอ จะไปต่อได้ไหมจากการเปิดเผยผลประกอบการของ NVIDIA แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของ valuation นะครับที่ตอนนี้ตลาดหุ้นสหรัฐเริ่มจะเห็น Fund Flow ไหลออกไป แล้วก็มีการไหลออกไปที่ตลาดหุ้นอื่นๆมากขึ้นนะครับ มุมมองจะเป็นอย่างไรวันนี้มาพูดคุยกันกับคุณวีรพลตรีเพชรนะครับผู้บริหารฝ่ายกลยุทธ์ผลิตภัณฑ์การลงทุนจากบลจ.กสิกรไทยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณปั๊บครับ
ครับช่วงนี้ตลาดหุ้นสหรัฐก็เริ่มมีความผันผวนมากขึ้นนะครับ ตลาดก็เริ่มจะระมัดระวังการลงทุน แล้วก็เริ่มไม่แน่นอนว่าจะทำยังไงต่อไปกับตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ สัปดาห์ก่อนหน้านี้เนี่ยเราเห็นการปรับตัวลงมาของหุ้นเทคแล้วก็หุ้นเจ็ดนางฟ้านะครับ หุ้นเจ็ดนางฟ้าเข้าสู่ภาวะปรับฐานแล้ว บางคนก็บอกเป็นนางฟ้าตกสวรรค์แล้วนะครับ ตลาดหุ้นสหรัฐรอบนี้น่ากังวลหรือเปล่าครับ มองการปรับตัวลงมาของรอบนี้ในตลาดหุ้นสหรัฐเป็นยังไงครับ
ครับผมจริงๆแล้วเอ่อต้องบอกว่าตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยเป็นตลาดที่หลายๆคนก็รอจังหวะเข้ามานานนะครับเท่าที่ผมพูดคุยไปเนี่ยถึงเวลาที่เรารอปุ๊บพอมันย่อก็ก็ไม่ค่อยกล้าเก็บซื้อกันเท่าไหร่ใช่ไหมครับพอรู้ตัวอีกทีมันก็วิ่งขึ้นไปแล้วแล้วก็บอกว่าโอ้ยจังหวะเก็บมันยากใช่ไหมครับรอบนี้เนี่ยจริงๆแล้วในมุมของทางบลจ.กสิกรไทยนะครับเรายังไม่ได้ห่วงมากในเรื่องของการปรับฐานปัจจุบันเพราะถ้าเกิดไปดูเนี่ยจริงแล้วตัวที่นำลงมาก็คือกลุ่มเจ็ดนางฟ้านี่แหละนะครับแต่เราอย่าลืมว่าตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยมีหุ้นดีๆเป็นจำนวนมากเลยนะครับที่ผ่านมาเจ็ดนางฟ้าต้องโดยเฉพาะในช่วงสองปีที่ผ่านมานะครับเจ็ดนางฟ้าเนี่ยต้องต้องบอกว่า carry ตลาดหุ้นสหรัฐไว้เยอะมากนะครับคิดเป็นประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ return ทั้งหมดในช่วงปีที่ผ่านมานะครับถือว่าเป็นช่วงที่โดดเด่นของเขาจริงๆแต่ก็อย่าลืมนะครับว่านอกจากเจ็ดนางฟ้าแล้วเนี่ยมันยังมีธุรกิจอื่นๆนะครับที่ผลประกอบการในช่วงที่ผ่านมาถ้าเราประกาศถ้าเรากลับไปดูนะครับผลประกอบการไตรมาสสี่เนี่ยก็ออกมาดีนะครับแล้วก็ราคาหุ้นเนี่ยยังไม่แพงด้วยงั้นในเชิงภาพรวมแล้วเนี่ยต้องถ้าถามว่าเราห่วงไหมนะครับการปรับฐานรอบนี้เราคิดว่ามันเป็น
ครับ
healthy correction นะครับถ้าไปดูพวกปัจจัยพื้นฐานต่างๆเนี่ยยังดูดีนะครับแล้วก็ตัวเลขที่ออกมาโดยเฉพาะในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก่อนที่เราจะเห็นตลาดย่อตัวมาแรงๆเนี่ยก็คือตัวเลขของ พี เอ็ม ไอ Service ที่กลับมาหดตัวใช่ไหมครับแล้วก็ดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคที่ย่อตัวลงมาแต่ถ้าเรามาดูนะครับตัวเลขพวกนี้มันเป็น soft data คือเป็นตัวเลขที่เกิดจากการ survey นะครับในรายละเอียดเนี่ยทุก survey ที่ที่ประกาศออกมาในช่วงนี้นะครับเขาพูดในทำนองเดียวกันหมดเลยว่าเขาห่วงนโยบายของคุณทรัมป์นะครับยังไม่แน่ใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นซึ่งเราก็ไม่แปลกใจนะครับเพราะว่าถ้าเราไปดูนโยบายของคุณทรัมป์ที่ประกาศออกมาเนี่ยประกาศมาวันหนึ่งปุ๊บจะทำอย่างนี้วันถัดไปเปลี่ยนใจละงั้นในเชิงของภาคธุรกิจแล้วก็ ของผู้บริโภคเนี่ยก็ไม่แปลกใจนะครับที่เขายังไม่รู้ว่าแล้วอีกสามเดือนหกเดือนข้างหน้าเนี่ยสภาพเศรษฐกิจหรือว่าการทำธุรกิจของเขาจะเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขนี้มันเป็นตัวเลข soft data ย่อตัวลงเรายังไม่แปลกใจแต่ทำไมเราถึงไม่กังวลนะครับเราต้องรอดูตัวเลข
ครับ
hard data ก่อนตัวเลขเศรษฐกิจจริงๆนะครับที่เกิดขึ้นเช่นตัวเลข retail sale นะครับตัวเลขอัตราการว่างงานซึ่งเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเราก็คงเห็น ภาพออกมาแล้วนะครับการเติบโตของรายได้ตัว income ภาคครัวเรือนนะครับยังโตอยู่ได้ไหมนะครับถ้าตัวเลขเหล่านี้ยังอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับแปลว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยยังไม่ได้มีปัญหาอะไรคนกังวลถูกต้องครับแต่ว่าในเชิงของตัวพื้นฐานยังแข็งแกร่งนะครับณวันนี้เรายังไม่เห็นทรายที่จะเห็น ในในในภาพที่สร้างความกังวลตรงนั้นมากนักนะครับอีกเรื่องนึงคือเรื่องของเงินเฟ้อนะครับโอเคเงินเฟ้อตอนนี้อยู่ประมาณสัก
ครับ
สามเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะสูงกว่าที่เป้าหมายธนาคารกลางคาดไว้นิดนึงแต่ว่าต้องบอกว่าไม่ได้แย่นะครับไม่ได้แย่แล้วก็เฟดเองก็ยังมี room นะครับที่จะคอยดูแลในเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขเงินเฟ้อเราก็ยังไม่ได้ห่วงนะครับนี้ สิ่งที่เราต้องดูจริงๆเนี่ยแล้วคุณทรัมป์จะทำในเรื่องของตัวภาษีใช่ไหมครับ
อืม
เราเห็นแล้วว่าเขาประกาศของเม็กซิโกประกาศของแคนาดามาก่อนหน้านี้
ครับ
แล้วก็พอประกาศมาปุ๊บตลาดตกใจแล้วก็ผ่านไป สองสาม วันตลาดก็โอเคก็ยังไม่มีอะไรนี่เพราะว่าคุณทรัมป์บอกว่าเดี๋ยวเลื่อนออกไปก่อนเดือนหนึ่งเดี๋ยวมามาดูกันหน่อยว่าทำยังไงใช่ไหมครับเมื่อคืนนี้ก็มีมาอีกช็อตหนึ่งก็คือตัวของยุโรปใช่ไหมครับที่จะเก็บ tariff ประมาณ
ครับ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ใน rate ใกล้ๆกันแต่ก็เขาก็บอกว่ายังไม่รู้ว่าจะเริ่มเมื่อไหร่นะครับเพราะฉะนั้นปัจจัยเรื่องนี้ในเรื่องภาษีเนี่ยเราคงต้องไปดูวันที่สองเมษายนนะครับที่คุณทรัมป์บอกว่าโอเคเดี๋ยวจะมีการประกาศรายละเอียดมาเยอะขึ้นนะครับเราก็คงเห็นว่าแล้วเม็กซิโกแคนาดาจะโดนในจุดไหนบ้าง ตัวยุโรปก็อาจจะคงมีการเปิดเผยมาบ้างนะครับส่วนเรื่องของจีนเนี่ยเรายังไม่เห็นชัดเจนนะว่าคุณทรัมป์จะจะทำยังไงบ้างนะครับ แต่ถ้าเรามาดูในภาพรวมตรงนี้เนี่ยเราคิดว่าคุณทรัมป์พยายามที่จะดึงทุกฝ่าย เข้ามาในโหมดการเจรจานะครับ
ครับ
ประกาศตัวเลขสูงๆมาไว้ก่อนนะครับ implement จริงๆยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงแต่ขอให้เข้ามาคุยกันว่าเรามีแนวทางที่เราจะ ทำให้อเมริกาได้ประโยชน์เพิ่มขึ้นเทียบกับ agreement ที่มีในปัจจุบันเนี่ยยังไงบ้างนะครับงั้นตรงนี้ยังมีความไม่แน่นอนสูงนะครับแต่ถามว่าเราห่วงไหมเรายังไม่ได้ห่วงมากนะครับก็ในเชิงของนักลงทุนเองเนี่ยจังหวะนี้เรามองว่าเป็นจังหวะที่สามารถที่จะเข้าไปทยอยสะสมได้นะครับทีนี้อีกอันนึงนะครับที่บอกว่าเรื่องของ
ครับ
เจ็ดนางฟ้านะครับ earning ของเจ็ดนางฟ้าจริงๆต้องไม่ได้ต้องต้องบอกว่าไม่ได้แย่เลยนะครับ ถ้าเราไปดูงบลงทุนของอย่าง Microsoft ของ Amazon นะครับของ ตัว แม้กระทั่งบริษัทอื่นที่เป็น Hyperscaler อื่นๆนะครับจะเห็นว่างบลงทุนเขายังสูงมากเลยนะครับซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้เป็นทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีก็คือว่ามันเป็นการลงทุนเพื่อให้เขาสามารถที่จะเติบโตระยะยาวได้ต่อนะครับการที่บริษัทจะโตได้เนี่ยนะครับมันยังมี มันจะต้องมีการลงทุนเพื่อให้เกิด competitive ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นกลุ่มบริษัทพวกนี้เขารู้แล้วว่าในอนาคตของเขาเนี่ย carry อยู่ที่อยู่ตัว เอ ไอ ค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับแต่ว่า เอ ไอ ไม่ได้ทุกสิ่งนะครับการที่เขาจะให้ เอ ไอ เติบโตได้เนี่ยมันต้องมาด้วย infrastructure Microsoft ณวันนี้นะครับประกาศที่จะเข้าไปลงทุนในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ผมถามว่าเมื่อ หนึ่งถึงสอง ปีที่แล้วถ้าผมบอกว่า Microsoft จะเป็น อะไรนะ utility operator ด้วยทุกคนก็บอกคงไม่ใช่มั้งแต่ณวันนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ธุรกิจเปลี่ยนไปแนวโน้มเปลี่ยนไป การดำเนินธุรกิจก็ต้องปรับตัวให้เข้าโครงสร้างสมัยใหม่ใช่ไหมครับ Amazon Google Microsoft เนี่ยหันมามองในเชิงว่านอกเหนือจากตัว เอ ไอ แล้วมี infrastructure อะไรที่ทำให้เขา support เรื่องของการเติบโตได้ก็เป็นที่มาของว่าทำไมเขาถึงต้องตั้งงบลงทุนที่สูงนะครับเพื่อการเติบโตระยะ ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้าแต่ณวันนี้นะครับมันอาจจะทำให้ตัวเลขอัตราการเติบโตของตัวกำไรหรือว่า earning ในระยะ หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้าอาจจะโดนกดดันลงมาบ้างนะครับ อันเนี้ย จริงๆแล้วผมต้องบอกว่าในเชิงของการลงทุนอาจจะเป็นข่าวดีสำหรับนักลงทุนทั่วไปก็ได้นะครับแปลว่าการลงทุนเราอาจจะไม่ได้ดูแค่เจ็ดนางฟ้าแล้วนะครับเราอาจจะไปดูใน
อืม ครับ
sector อื่นๆที่มันน่าสนใจนะครับอันนี้ก็ในในภาพรวมเราคิดว่า ตลาดหุ้นอเมริกา fundamental ยังดีนะครับ earning ยังดีอยู่แต่เราอาจจะไม่มองแค่ top สิบ ของตลาดแล้วนะครับจากนี้ไปเราจะมองตัวอื่นๆที่น่าสนใจด้วยนะครับคุณปั๊บเปิดสไลด์นี้นะครับผมอยากให้มองดูทางด้านบนขวานะครับอันนี้เป็นตัว earning นะครับ สีเขียวเนี่ยคือหุ้นกลุ่ม top สิบ ของอเมริกานะครับของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ในขณะที่ตัวแท่งสีฟ้าเนี่ยจะเป็นตัว earning ของ ตัวอื่นๆอีก สี่ร้อยเก้าสิบ ตัวนะครับจะเห็นว่าแท่งสีฟ้าเนี่ยค่อยๆโตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแปลว่า earning ของกลุ่มที่ไม่ใช่ top สิบ เนี่ยมันมีแนวโน้มดีขึ้นมาเรื่อยๆในขณะที่กลุ่ม top สิบ ที่ราคามันวิ่งขึ้นไปไกลๆมากๆแล้วเนี่ย valuation มันเริ่มตึงตัวใช่ไหมครับและอย่างเมื่อกี้ที่คุณปั๊บพูดเลยนะครับงบของ NVIDIA เนี่ยมัน ออกมาดีนะผมบอกว่าออกมาดีมากๆระดับ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหายากๆหาหายากแล้วนะครับแต่ว่านักลงทุนเหมือนกับดูเฉยๆนะครับ ไม่ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเท่าไหร่ก็โอเคไม่ได้แย่ไม่ได้ผิดคาดแต่ราคาหุ้นเนี่ยจะเห็นว่า after market อะดูนิ่งๆแถมติดลบอยู่เบาๆด้วยนะครับแปลว่าคนบอกว่า
ครับ
หุ้นเทคยังไปได้แต่จากนี้ไปฉันอาจจะไม่ได้มองแค่ NVIDIA แล้วนะอาจจะไปมองหุ้นกลุ่มอื่นๆที่ได้รับประโยชน์จากตัว เอ ไอ ครับ
ครับ ที่ NVIDIA เปิดงบมาเมื่อคืนนี้ครับ พี่แก้วกังวลไหมครับว่ามันจะเป็นตัวจุดชนวนที่ทำให้หลายคนมาตั้งคำถามนะครับถึงความเหมาะสมของมูลค่า เอ่อ หุ้นเทคโนโลยีของสหรัฐ เพราะถ้าไปดูเนี่ยอย่างที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็บอกว่า เจ็ด นางฟ้าปรับตัวลงมาเยอะแล้ว นำมาโดยหุ้นของ Tesla ด้วยนะครับ แล้วก็ NVIDIA เนี่ยก็เป็นหุ้นอีกหนึ่งตัวครับที่เริ่มเห็นความไม่แน่นอนมากขึ้นในอนาคตครับ เพราะว่าแนวโน้มผลประกอบการไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยอาจจะรับรู้นะครับเรื่องของการแข่งขันที่รุนแรงมากขึ้น และถ้าหากว่า Tesla ก็ไปแล้วนะครับ NVIDIA จะตามมาหรือเปล่า ถ้า NVIDIA ตามมาเนี่ยแนวโน้มหุ้นสหรัฐโดยเฉพาะยิ่งหุ้นในกลุ่มเทคนะครับน่าจะดูน่ากังวลนะครับ เรากังวลกับเรื่องนี้หรือเปล่าฮะ มันมันเป็นตัวสะท้อนเห็นว่าฟองสบู่หุ้น tech เนี่ยมันใกล้จะแตกหรือยังหรือว่าหุ้น tech ตอนนี้มันมันน่ากลัวไหมแม้ว่าเมื่อสักครู่นี้เราก็จะวิเคราะห์กันนะครับบอกว่าการปรับตัวลงมารอบนี้ยังมีหลายกลุ่มที่น่าสนใจเป็น healthy correction ถ้าลงมาเนี่ยก็อาจจะเข้าไปซื้อเข้าไปสะสมได้แต่ต้องหลีกเลี่ยงหุ้นในกลุ่ม tech ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าดูทรงแล้วมูลค่ามันสูงเหลือเกินครับ
ครับต้องบอกว่า NVIDIA กับ Tesla เนี่ยโอเคมันเป็นเจ็ดนางฟ้าเหมือนกันนะครับแต่ถ้าไปดูพื้นฐานของบริษัทแล้วเขาคนละเรื่องกันเลยใช่ไหมครับ
ครับ
Tesla ไม่ได้โตมาจาก เอ ไอ Tesla มาโตมาจาก อี วี ใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเทรนด์ของ อี วี เนี่ยตอนนี้มันถ้าเราไปดูบนยอดขายของ Tesla เนี่ยราคาหุ้นมันลงเพราะว่าเขา deliver ไม่ได้ตามเป้าที่ที่นักลงทุนคาดหวังไว้นะครับสวนทางกับ NVIDIA นะครับ NVIDIA เนี่ยเป้าความคาดหวังสูงมากแล้วเขายัง deliver ได้นะครับแต่พวกอย่างอย่างที่ผมเรียนไปเมื่อกี้ก็คือว่าพอประกาศงบออกแล้วเนี่ยตลาดก็โอเคแหละมันยังดีอยู่นะครับแต่การเติบโตจากนี้ไปน่าจะเริ่มมีสัญญาณชะลอตัวลงแล้วชะลอตรงนี้ผมไม่ได้บอกว่ามันจะโตแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมจะชะลอจาก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาเหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยซึ่งมันก็ยังเป็นระดับที่สูงมากอยู่นะครับโดยเฉพาะเทียบกับยอดขายของเขานะครับงั้นบนภาพนี้เนี่ยธีม เอ ไอ มันยังไปได้อยู่นะครับแต่ทีนี้ถ้าเรามาขยายความเพิ่มนะครับ เอ ไอ ตอนนี้เนี่ยปกติเราจะพูดถึงแค่ชื่อไม่กี่ชื่อใช่ไหมครับ
ครับ
มีคนผลิตชิปนี่แหละมี Data Center แต่เราต้องอย่าลืมว่า Ecosystem ของ เอ ไอ เนี่ยมันเป็นมากกว่าแค่คนผลิตชิปนะครับชิปเป็นหัวใจสำคัญ แต่การที่เราจะมี Data Center ได้เนี่ย มันต้องมีอย่างอื่นนะครับไหนจะเป็นกลุ่มที่ผลิตตัวเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมครับพอเรามีเซิร์ฟเวอร์ปุ๊บเราก็ต้องหาที่วางแล้วเราจะเอาเซิร์ฟเวอร์นี้ไปวางที่ไหนนะครับเซิร์ฟเวอร์มันไม่ใช่แค่ตัวสองตัว เราต้องการตึกตึกหนึ่งเพื่อที่จะวาง Data Center ทั้งหมดเพราะฉะนั้น Real Estate ในบางกลุ่มก็ได้ประโยชน์เช่นเดียวกันนะครับคนที่พัฒนาตัวโครงสร้างขึ้นมาเพื่อจะเอา Data Center นี้ไปวางใช่ไหมครับอ่ะก็มีกลุ่ม Real Estate ละจากนั้นแล้วใครที่เป็นคนผลิตตัวใครเป็นคนเอาชิปเข้ามาวางในตัวแผงวงจรใช่ไหมครับงั้นบริษัทพวกผู้ผลิตพวกแผงวงจรหรือว่าคนที่ทำเทคโนโลยีด้านคอมพิวเตอร์เนี่ยก็ได้ประโยชน์ด้วยนะครับจากนั้น พอเรามีเซิร์ฟเวอร์แล้วเรามีตึกที่วางแล้วแล้วการระบายอากาศล่ะทำยังไงใช่ไหมครับก็มีธุรกิจที่ทำพวก ระบบ heating นะครับระบบการทำ cooling ของตัวเซิร์ฟเวอร์ระบบอากาศ aircon ใช่ไหมครับอ่านอกจากนั้นแล้วการใช้ไฟล่ะเป็นยังไงนะครับเมื่อกี้ผมพูดถึงว่า Microsoft เตรียมลงทุนในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ เรามีโรงไฟฟ้าแล้วเราก็ต้องมีตัว
ครับ
delivery ทำยังไงให้ไฟฟ้าเข้ามาถึงตัว grid ทำมาเข้ามาถึงตัว data center ได้งั้นระบบ smart grid ก็ยังมีอยู่ใช่ไหมครับอันนี้เป็นภาพ infrastructure ใหญ่ๆอีกอันนึงที่เราลืมไม่ได้นะครับก็คือพอมี เอ ไอ แล้วเนี่ย แล้วใครเอา เอ ไอ เหล่านี้ไปใช้นะครับคนที่เป็น beneficiary beneficiary ที่จะเอา adopt ตัวโมเดล เอ ไอ เนี่ยไปใช้ก็เป็นภาค consumer ใช่ไหมครับธุรกิจ finance ธุรกิจ healthcare งั้นจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย ธีม เอ ไอ เนี่ยมันกว้างกว่าแค่คนผลิตชิปแล้วก็ Cloud Computing นะครับซึ่งตอนนี้ตลาดแทบจะไม่ได้ไปโฟกัสตรงนั้นเลยเพราะทุกคนพูดถึง เอ ไอ ปุ๊บอ่ะ Hyperscaler มาละ Cloud มาละ
ครับ
แต่อย่างอื่นเนี่ยคนพูดน้อยมากเพราะฉะนั้นในเชิงของการลงทุนนะครับถามว่า เอ ไอ ตอนนี้มันเป็น bubble หรือเปล่าเอ่อถ้าจะบอกว่า bubble เนี่ยมันคงอยู่ในหุ้นแค่เจ็ดนางฟ้านี่แหละทุกคนพูดถึงมาก็มีแค่นี้เลย เอ ไอ อ่ะเป็นหกตัวแล้วกันเพราะ Tesla ไม่ใช่ใช่ไหมครับอ่ะแต่ถามว่ามันยังมี opportunity อื่นๆอีกลงทุนธีม เอ ไอ มีอีกไหมมีอีกมากมายเลยนะครับแล้วหุ้นพวกนี้เนี่ยตลาดยังไม่ได้มองมาก
ครับ
valuation มันยังไม่ได้แพงนะครับงั้นผมคิดว่า เอ ไอ bubble ไหมยังไม่ bubble ครับแต่ว่าจะเป็นการ
ครับ
shift จากตัวที่เราคุ้นเคยในปัจจุบันไปเป็น name ใหม่ๆซึ่งผมเชื่อว่าในปีนี้เนี่ยตลาดจะ broaden out มากนะครับเราลงทุนในอเมริกาเรายังเชื่อในธีม เอ ไอ อยู่แต่จะเป็น เอ ไอ ที่ชื่ออาจจะเปลี่ยนไปแล้วเราอาจจะมีชื่อใหม่ๆที่เราไม่คุ้นเคยเป็นธุรกิจใหม่ๆที่เกี่ยวข้องเข้ามาเพิ่มขึ้นครับ
ครับ ฟังพี่แก้วแล้วมั่นใจขึ้นเยอะเลยนะครับว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยพื้นฐานก็ยังน่าจะแข็งแกร่งอยู่ แล้วก็ธุรกิจจริงๆเขาก็มีความหลากหลายนะครับ มันไม่ได้มีแค่บริษัทที่เรากังวลไป ธุรกิจมันมีการกระจายความเสี่ยงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการปรับฐานลงมารอบนี้ที่มองเป็น healthy correction เนี่ยอาจจะเป็นจังหวะที่ดีในการเข้าไปลงทุนก็ได้ แต่สิ่งที่คุณผู้ชมน่าจะอยากรู้เพิ่มเติมก็คือ แล้วการจับจังหวะล่ะ บอกว่าย่อลงมาเนี่ยอาจจะหาจุดเข้าไปซื้อเข้าไปสะสมได้นะครับ ณ จุดไหนหรือว่าจังหวะเวลาไหนครับที่ควรจะเข้าไปซื้อ แล้วกลยุทธ์นะครับในการลงทุนหุ้นสหรัฐตอนนี้เนี่ยจะทำยังไง เพราะบางคนก็บอกว่ามีหุ้นอเมริกาอยู่เต็มพอร์ตแล้ว บางคนก็บอกว่าเอ่อถ้าจะซื้อเพิ่มเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะจับจังหวะยังไงดีนะครับ มีคำแนะนำยังไงบ้างครับ
ครับผมคุณปั๊บครับขอสไลด์ที่สี่แล้วกันนะครับ
ครับ
คือการจับจังหวะเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าเป็นศาสตร์และศิลป์ใช่ไหมครับบางคนอาจจะมองว่าการจับจังหวะทำกำไรซื้อถูกขายแพงอันนี้ทุกคนอยากทำอย่างนี้อยู่แต่ถึงเวลาจริงๆอ่ะมันไม่ง่ายอย่างที่คิดใช่ไหมครับช่วงที่ตลาดหุ้นลงมาเราก็จะมันมักจะลงมาด้วยความกลัวบางอย่างในเช่นรอบนี้นะครับตลาดหุ้นลงมาเนี่ยไม่ใช่ว่า correction เฉยๆมันมาด้วยข่าวที่บอกว่าคนเริ่มไม่เชื่อมั่นละคนเริ่มมองว่า geopolitical หรือว่าการเมืองระหว่างประเทศน่าจะมีผลกระทบกับเศรษฐกิจใช่ไหมครับตัวเลขภาคการผลิตภาคการบริการเริ่มชะลอตัวลงมามันมีปัจจัย lead มาทำให้ตลาดย่อตัวลงมาทีนี้คนที่คิดจะเก็บตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยรอจังหวะว่าอุ๊ย correction สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยดีเลยอยากจะเก็บพอถึงเวลาจริงๆเริ่มกลัวถูกไหมครับเพราะว่ามีตัวเลขอื่นๆเข้ามาบอกว่าทำให้เราเริ่มลังเลว่าเราควรจะทำยังไงดีนะจะเก็บไหมพอลังเลปุ๊บรู้ตัวอีกทีอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกครับตลาดดีดขึ้นไปแล้วรอบนี้ไม่ได้เก็บอีกแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นในมุมของทาง
ครับ
เค เอส เอฟ เนี่ยเราจะบอกว่า stay invest นะครับถ้าดูบนชาร์ตที่ขึ้นเนี่ยทางซ้ายสุดนะครับคนที่ stay invest เนี่ยจะได้กำไรค่อนข้างเยอะคือโตไปกับตลาดไปด้วยกันนะครับค่อยๆโตไป แต่ถ้าเผื่อคนที่เขาจับจังหวะแล้วพลาดเนี่ยเวลาเราพลาดวันที่ตลาด rebound แรงๆเนี่ยมันกระทบต่อตัวกำไรค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้น
ครับ
กลยุทธ์ที่ดีที่สุดณวันนี้นะครับถ้าเรายังมีมุมมองเชิงบวกต่อตลาดหุ้นเรายังเชื่อว่าเศรษฐกิจโลกยังไปได้อยู่ earning นะครับในปีนี้ยังเติบโตได้ดีนะครับถ้าไม่มี accident อะไรนะครับมันยังเป็นจังหวะที่ผมบอกว่าทยอยสะสมละกันนะครับค่อยๆ ดี ซี เอ ลงมาเราไม่จำเป็นต้องบอกว่าช่วงนี้ตลาด correction มาอุ๊ยเดี๋ยว trim port ไปก่อนละกันรอมันย่อเพิ่มแล้วค่อยเก็บเราไม่รู้หรอกว่ามันจะย่อเพิ่มเท่าไหร่นะครับมันอาจจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วเมื่อ สองสาม วันที่แล้วก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามันอาจจะขึ้นไป new high อันนี้เราไม่มีทางรู้เลยนะครับถ้าเรามัวแต่รอจับจังหวะอยู่เนี่ยสุดท้ายแล้วเรามักจะพลาดโอกาสนะครับเพราะฉะนั้นวิธีที่ง่ายที่สุดในการลงทุนแล้วเราอยากให้กำไรของพอร์ตเราเติบโตระยะยาวเนี่ย ค่อยๆทยอยสะสมทำ ดี ซี เอ ไปเรื่อยๆนะครับเราจะได้ไม่ต้องห่วงว่าอุ๊ยวันนี้ตลาดหุ้นลงแรงเราลังเลอุ๊ยวันนี้ตลาดขึ้นเราไม่กล้าซื้อ เรา จัดการเรื่องอารมณ์นะครับตัดตรงนั้นออกไปเลยค่อยๆตั้งทำเป็นวินัยของตัวเองแล้วกันว่าเราอยากซื้อบ่อยแค่ไหนนะครับจะซื้อเดือนหนึ่งสองครั้งจะซื้อเดือนละครั้งตั้งเป้าไว้เลยแล้วก็จัดสรรเงินไว้ให้เหมาะสมนะครับเพื่อที่เราจะได้ stay invest นะครับแล้ว stay invest เนี่ยไปนานแค่ไหนนะครับ ไปนานจนกระทั่งเราเริ่มเห็นสัญญาณที่บอกบ่งชี้แน่ๆว่า เศรษฐกิจอเมริกาหรือเศรษฐกิจโลกเนี่ยมีปัญหาแล้วแน่ๆนะครับ จีดีพี
ครับ
โตต่อไม่ได้แล้วนะครับคำว่าโตต่อไม่ได้แล้วเนี่ยผมไม่ได้พูดถึงย่อตัวแค่ไตรมาสเดียวนะครับต้องบอกว่าทั้งปีนี้ gdp อาจจะต้องจากที่เคยโตได้ สามเปอร์เซ็นต์ อาจจะลงมาเหลือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือต่ำกว่านั้นนะครับเป็นสัญญาณที่บอกว่าเศรษฐกิจโลกมันถึงจุดพีคจริงๆแล้วอ่ะในภาพนั้นเนี่ยตลาดหุ้นอาจจะมีการปรับฐานระยะยาวเพราะว่า valuation มันก็แพงนะครับแต่มันต้องตามมาด้วยตัวมุมมองของ บริษัทต่างๆที่เขาบอกว่า earning outlook เขาดูไม่ดีเขาอาจจะต้องมีการลดการลงทุนอาจจะต้องมีการปรับในเรื่องของยอดขายลงอาจจะเป็นภาพนั้นเนี่ยมันเป็นสัญญาณที่บอกว่า ตลาดถึงจุดอิ่มตัวแล้วนะครับแต่ถ้าเราดูในวันนี้เนี่ย earning ที่ประกาศออกมานะครับน้อยบริษัทนะครับที่จะบอกว่า outlook เขาไม่ดีทุกคนยังค่อนข้าง bullish ในเชิงของยอดขายอ่าแน่นอนมันมีเรื่องของความไม่แน่นอนอ่าความความไม่ชัดเจนของคุณทรัมป์นะครับแต่ผมเชื่อว่าอันนั้นเป็นภาพที่ตลาดกังวลในระยะสั้นนะครับย้อนกลับไปรอบที่แล้วตอนตอนคุณทรัมป์เข้ามาใหม่ๆมันก็เป็นภาพประมาณนี้นะครับแต่สุดท้ายแล้วถ้าเราไปดูช่วงตลอดที่คุณทรัมป์อยู่สี่ปีเนี่ยตลาดหุ้นทำ return ได้ดีนะครับ ในรอบนี้เราคิดว่าเป็นภาพลักษณะเดียวกันช่วงแรกๆคนก็จะกังวลเพราะว่ามันมีความไม่ชัดเจนสูงนะครับแต่จากนั้นไปคนจะเริ่มชินละตราบใดที่ earning ยัง deliver นะครับผมเชื่อว่าตลาดหุ้นสหรัฐซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมันมีมากกว่ามากกว่า tech นะผมบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่มีแค่ tech เท่านั้นมันยังมีกลุ่มอื่นๆนะครับ financial ที่เป็น recurring income มีหุ้น defensive ที่ยังน่าสนใจอีกมากมายที่เรายังเลือกลงทุนได้นะครับตลาดหุ้นอเมริกายังลงทุนต่อได้ครับแล้วก็อยากจะแนะนำว่า ในช่วงนี้นะครับที่ตลาดย่อตัวลงมาเนี่ยค่อยๆทยอยสะสมนะครับแต่ขอให้ diversify นะครับสะสมเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องสะสมหุ้น sector tech อย่างเดียวนะครับอาจจะไปตัว broaden out ไปดูในกลุ่ม sector อื่นๆนะครับหรือถ้าไม่ไม่มั่นใจเนี่ยก็ดู เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ได้นะครับเป็น proxy ที่ดีมีการกระจายตัวอยู่พอสมควรครับ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไปจับจังหวะนะครับไปคาดหวังว่าจะซื้อได้ที่ราคาถูกที่สุดแล้วจะไปขายได้ที่ราคาแพงที่สุดเนี่ยมันอาจจะทำได้ยากหรือว่าอาจจะทำไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นคำแนะนำของเราก็คือ Stay Invest ครับลงทุนต่อไปนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เราพลาดโอกาสเวลาที่ตลาดมีการปรับตัวขึ้นมาแต่ถ้าเกิดว่าปัจจัยพื้นฐานเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่เนี่ยก็ค่อยมาปรับมุมมองปรับแนวคิดด้านการลงทุนกันอีกรอบหนึ่งนะครับแต่คำแนะนำก็คือจับจังหวะเนี่ยมันอาจจะสู้ Stay Invest ไม่ได้ก็ได้นะครับก็สุดท้ายนี้ครับขอคำแนะ
ใช่ครับคุณปั๊บครับผมอยากอยากเพิ่มอีกอีกเรื่องนึงนะครับก็คือว่าคำว่า
ครับ
stay invest เนี่ยนะครับถ้าคุณปั๊บสไลด์สุดท้ายที่ผมเตรียมไว้นะครับก็คือว่าภาพการลงทุนระยะยาวเนี่ยเราอยากมองว่านักลงทุนบางคนมองแค่จับจังหวะการลงทุนระยะสั้นใช่ไหมครับแต่ถ้าพอร์ตของเราเนี่ยมีการกระจายตัวที่ดีพอนะครับคำว่ากระจายตัวที่ดีพอเนี่ยก็คือหลากหลาย
ครับ
sector นะครับหลากหลายภูมิภาค มีทั้งหุ้นอเมริกามีหุ้นยุโรปมีหุ้นทางฝั่งเอเชียจัดสรรพอร์ตลงทุนไปนะครับถ้าเราลงทุนระยะยาวจริงๆโอกาสขาดทุนนะครับค่อนข้างต่ำถ้าเราดู research ของ JPMorgan ในภาพนี้เนี่ยนะครับ Know the Market บอกไปเลยว่าถ้าเราลงทุนระยะห้าปีนะครับในพอร์ตหุ้นเนี่ยโอกาสการขาดทุนจริงๆไม่ได้มากนะครับ
ครับ
แล้วก็โอกาสที่ได้กำไรเนี่ยค่อนข้างสูงถ้าเราดูจากตัวเลขนะครับยิ่งเราถือยาวนะครับโอกาสขาดทุนยิ่งต่ำแล้วก็สำหรับคนที่มองว่าไม่มั่นใจเท่าไหร่ไม่กล้าลงพอร์ตหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับลองดูตัวอันที่เป็นสีเทานะครับเป็นพอร์ตผสมระหว่างหุ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ กับตราสารหนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่นี้เป็นหุ้นโลกกับตราสารหนี้โลกนะครับ
ครับ
ก็ได้เห็นว่า return จริงๆแล้วไม่ได้ย่อตัวลงมามากนักนะครับแต่การขาดทุนเนี่ยถ้าถือประมาณห้าปีนะครับโอกาสขาดทุนต่ำมากๆไม่ได้บอกว่าไม่มีนะครับอันนี้เป็น
อืม
back test ระยะยาวแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับช่วงภาวะตลาดในในในช่วงเวลานั้นๆนะครับแต่ต้องบอกว่าโอกาสที่เราจะขาดทุนจากการลงทุนระยะยาวถ้าพอร์ตเรามีการ diversify มากพอเนี่ยถือว่าต่ำนะครับงั้นภาพการลงทุนเราไม่อยากแค่มองว่า หกเดือนข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นสามเดือนข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับหุ้น tech แพงไปแล้วเราขายหุ้นแล้วก็รอไหมภาพนั้นจริงๆไม่จำเป็นก็ได้นะครับถ้าเราลงทุนระยะยาวผมบอกว่า
ครับ
ดี ซี เอ เป็นเป็นเครื่องมือที่ powerful มากๆที่จะทำให้ อ่า wealth ของเราเนี่ยเติบโตนะครับแต่เราต้องมอง horizon ที่มากกว่าแค่ระยะหกเดือนหนึ่งปีเราต้องมองไปไกลกว่านั้นห้าปีข้างหน้าเราอยากเห็นพอร์ตของเราเป็นยังไงสิบปีข้างหน้าเป็นยังไงนะครับอันนี้เป็นความหมายของคำว่า stay invest นะครับ
ครับย้ำอีกครั้งหนึ่งฮะ Stay Invest ลงทุนระยะยาวนะครับแต่ก็ต้องไม่ลืมว่าเราจะต้องจัดสรรพอร์ตให้มีการกระจายความเสี่ยงที่เหมาะสมด้วยมีการทำ diversification ให้ดีนะครับและสุดท้ายในระยะยาวเนี่ยผลตอบแทนก็จะเติบโตอย่างมั่นคงนะครับเราพูดถึงการลงทุนระยะยาวเราพูดถึงการจัดสรรพอร์ตให้เหมาะสมแล้วนะครับคุณผู้ชมก็คงจะอยากรู้แล้วว่า ถ้าหากว่าลงทุนในตอนนี้ครับเราจะมีคำแนะนำในการจัดพอร์ตยังไงบ้าง ควรจะมีสัดส่วนสินทรัพย์ต่างๆเท่าไหร่ถึงจะมีความเหมาะสมกับสถานการณ์การลงทุนในตอนนี้ครับ
ครับน้ำหนักการลงทุนในสินทรัพย์เนี่ยผมต้องเรียนว่ามันเป็นมันเป็น ความต้องการเฉพาะบุคคลเลยนะครับบางคนอาจจะมองว่า ตลาดหุ้นมีความเสี่ยงเยอะเขาไม่พร้อมที่จะลงทุนในหุ้นใช่ไหมครับแต่ก็อยากมีการเติบโตเพราะฉะนั้นน้ำหนักประมาณหุ้น สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสำหรับพอร์ตผสมอันนี้ยังน่าสนใจอยู่นะครับมีการกระจายลงทุนในหุ้นกลุ่ม
ครับ
tech บ้างบางส่วนมีการกระจายลงทุนในยุโรปบ้างในญี่ปุ่นบ้างนะครับอินเดียเวียดนามนะครับเราสามารถที่กระจายการลงทุนไปตรงนั้นได้แล้วก็ตราสารหนี้เนี่ย ในมุมของ เคเซ็ต นะครับเรายังมองว่าตราสารหนี้ไทยยังมีความน่าสนใจมากกว่าการลงทุนในตราสารหนี้โลกนะครับโดยเฉพาะถึงแม้ว่าเราจะเห็นกนง.ลดดอกเบี้ยลงมาศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็ตามนะครับแต่ในมองถ้าในแง่ของผลตอบแทนที่เป็นสกุลเงินบาทแล้วเนี่ยการลงทุนในตราสารหนี้ไทยยังมีความน่าสนใจนะครับ อันนี้ก็สำหรับนักลงทุนที่อยู่กลางๆแล้วกันนะครับมีหุ้นสัก สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ในตอนนี้กำลังดีแต่ต้องอย่าลืมนะครับเราไม่ใช่มองแค่หุ้น tech อย่างเดียวไม่ใช่มองแค่หุ้นอเมริกาอย่างเดียวนะครับอย่างน้อยเนี่ยอยากให้มองภาพหุ้นโลกมีการกระจายตัวในหลายหลายๆภูมิภาคนะครับแต่ถ้าใครที่สามารถ take risk ได้หน่อยนะครับสามารถรับความเสี่ยงได้การลงทุนในหุ้นอเมริกาในหุ้น tech ตอนนี้เรายังมีมุมมองเป็นบวกนะครับ ทยอยสะสมได้นะครับภูมิภาคอื่นๆที่เราชอบอินเดียนะครับในจังหวะที่ย่อตัวลงมาแล้วยังชอบอยู่นะครับรวมถึงหุ้นเวียดนามด้วยที่คุณปั๊บพูดไปก่อนหน้านี้นะครับคุณแบงค์ว่ามันสามารถที่จะเบรกขึ้นได้ไหมนะครับ สมมุติว่ามันเบรกได้ก็สามารถที่จะ follow on นะครับแต่อย่าลืมว่าเวียดนามเนี่ยมันเป็น frontier market นะครับถึงแม้ว่าให้ผลตอบแทนดีก็จริง outlook ดีมากก็จริงนะครับแต่ว่าอย่าให้น้ำหนักในพอร์ตเยอะเกินไปนะครับในมุม เค เอส เนี่ยไม่ควรเกิน ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถามว่าถ้าเผื่อตลาดเวียดนามมันเบรกไม่ได้แล้วมันย่อตัวลงมานะครับก็ลองดูภาพด้านล่างนะครับมันจะมีเวียดนามตอนนี้มันมันเหมือนกับเป็นกรอบ sideway มีกรอบข้างบนกรอบข้างล่างค่อนข้างชัดเจนนะครับช่วงที่มันย่อตัวลงมายังสามารถซื้อสะสมได้นะครับอันนี้ก็เป็นมุมมองของ เค เอส นะครับหุ้นอเมริกาอันนี้เป็นตัวตลาดที่เราชอบที่สุดนะครับ อินเดียเวียดนามสะสมได้ครับ
ครับก็สรุปก็คือ
แล้วก็ตราสารหนี้ไทย
ครับ คุณผู้ชมถามมาว่าอเมริกายังลงได้ไหมนะครับก็คือสะสมได้นะครับตามคำแนะนำที่เราให้ไปเมื่อสักครู่นี้ครับแล้วก็มีคำถามเข้ามาถึงหุ้นจีนด้วยครับเขาถามว่าเอ่อแล้วหุ้นจีนล่ะมองยังไงบ้าง ถามถึงมุมมองของ K-China ด้วยนะครับว่ากองทุน K-China เนี่ยจะมีเอ่อมุมมองยังไงบ้างในช่วงที่หุ้นจีนเริ่มปรับขึ้นมาแบบนี้ครับ
ครับผมต้องต้องบอกว่า K-China ในช่วง สามถึงหก เดือนที่ผ่านมานะครับ เอ็น เอ วี ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างโดดเด่นทีเดียวนะครับอันนี้เป็นการรับข่าวของตัว DeepSeek นะครับถ้าเราย้อนกลับไปนะครับเราจะเคยพูดว่าก่อนก่อนที่จะมีพูดเรื่อง DeepSeek เนี่ย คนค่อนข้างกังวลกับทางตลาดหุ้นจีนระดับหนึ่งก็คือภาค consumption ของเขา ยังไม่ได้กลับมาเติบโตดีเท่าที่ควรใช่ไหมครับปัญหาเรื่องของภาคอสังหาริมทรัพย์มัน bottom out ไปแล้วนะครับแต่ยังไม่เห็นการฟื้นตัว แล้วก็มันยังไม่มี story อะไรใหม่ๆโครงสร้างของของของจีนเนี่ยในภาพใหญ่เนี่ยมันยังไม่โดนไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมากนักนะครับแต่ข่าว DeepSeek เนี่ยมันเหมือนกับเป็นการจุดประกายขึ้นมาว่า เฮ้ยจริงๆจีนมันยังมีจุดที่ดีอยู่นะอ่ามันมี story ใหม่ๆเข้ามานะครับก็เลยทำให้ตลาดหุ้นจีนในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นการ rebound ขึ้นมาค่อนข้างโดดเด่นต้องบอกว่าจริงๆ return ของตลาดหุ้นจีนกับฮ่องกงในช่วงที่ผ่านมาดีกว่าตลาดหุ้นอเมริกาด้วยซ้ำไปนะครับมันมี story ใหม่เข้ามาคนก็ตื่นเต้นนะครับ ในมุมมองของทาง KAsset เนี่ยเรายังออกไปทาง conservative นะครับ DeepSeek เป็นข่าวที่ดีแต่มันต้องมาด้วยกับว่ามัน proven จริงๆหรือเปล่าเทคโนโลยีตรงนี้มันยังค่อนข้างใหม่นะครับแล้วก็พอมันเป็นเรื่องของ เอ ไอ ของจีนเนี่ยคนยังมีการตั้งคำถามว่าสิ่งที่เขาเปิดตัวขึ้นมาเนี่ยมันมีความเป็นจริงมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่หลายคนที่ไป test DeepSeek เนี่ย เขาก็บอกว่ามันก็ดีระดับหนึ่งแต่อาจจะยังสู้
ครับ
เอ ไอ จาก ของ ChatGPT ไม่ได้นะครับแต่ต้องบอกว่า ChatGPT เนี่ยมันเปิดตัวมาปีสองปีละใช่ไหมครับ DeepSeek เพิ่งจะทำโมเดลใหญ่เพิ่งให้คนทั่วไปเข้าไปเมื่อเดือนที่แล้วเองไม่น่ามีโอกาสที่จะพัฒนาไปอีกไกลนะครับ ผมต้องบอกว่า จีนมี story ใหม่เข้ามานะครับเราอาจจะต้องจับตาดูนิดนึงว่า story นี้เนี่ยในระยะยาวมันสามารถที่ทำให้คนกลับมามีความเชื่อมั่นในหุ้น ของประเทศจีนได้มากน้อยแค่ไหนโดยเฉพาะหุ้นกลุ่ม tech นะครับอาลีบาบาออกมาประกาศว่าเขาจะมีงบลงทุนในเรื่องของ เอ ไอ เนี่ย ไม่น้อยกว่าไม่เทียบเทียบเท่ากับใน Microsoft Amazon Meta เลยนะครับระดับประมาณถ้าผมจำไม่ผิดประมาณหกสิบ billion ซึ่งถือว่าใหญ่มากนะครับแต่ว่าจีนพร้อมที่จะทุ่มงบตรงนี้จริงอาจจะเป็น catalyst ใหม่ทำให้คนกลับมามองหุ้นจีนอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับแต่เราก็ยังต้องระมัดระมัดระวังนะครับเศรษฐกิจตัวของจีนเนี่ยในภาพรวมเลยยังไม่ได้กลับมาฟื้นตัวได้โดดเด่นอย่างที่ตลาดคาดหวังไว้นะครับถ้ามี stimulus อะไรขึ้นมาเพิ่มขึ้นนะครับก็อาจจะทำให้ตัวตลาดหุ้นจีนเนี่ย recover กลับมาเพิ่มขึ้นแต่ณวันนี้นะครับเรายังมีท่าทีค่อนข้างที่จะระมัดระวังนะครับสามารถที่จะรอดูได้แต่ถ้าเผื่อถ้าเผื่อซื้อสะสมเนี่ยผมคิดว่า ทยอยเบาๆยังยังไม่ต้องเข้าเต็มตัวดีกว่าครับ
ได้ครับ ก็เป็นคำแนะนำที่เรามาฝากกันในวันนี้ในช่วงของ KNOW the Markets นะครับกับ JPMorgan Asset Management แล้วก็ KAsset นะครับ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูข้อมูลความรู้นะครับ เรื่องการลงทุนแล้วก็บทวิจัยบทวิเคราะห์ระดับโลกได้นะครับ ที่เว็บไซต์นะครับใน เอ่อของบลจ.กสิกรไทย ก็ดูให้ตามลิงก์ที่ทีมงานคอมเมนต์ไว้นะครับ พอกดเข้าไปดูเนี่ยเราก็จะเห็นว่าจะมีบทวิเคราะห์นะครับในระดับโลกมากมายเลยครับให้คุณผู้ชมดูเอ่ออย่างก็ตอนนี้เนี่ยก็จะมีเอ่อการ แปะนะครับเรื่องของ Research ที่มุมมองต่อตลาดในช่วงนี้ด้วยแล้วก็คำแนะนำดีๆนะครับที่คงอัปเดตอย่างต่อเนื่องในเว็บไซต์ของกสิกร Asset Management นะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่แก้วมากเลยนะครับที่เข้ามาแนะนำแล้วก็มาวิเคราะห์ตลาดหุ้นสหรัฐกับเรากันนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการข่าวเช้า Morning Brief ครับ
เพื่อไม่ให้ทุกคนพลาดข่าวสารการลงทุนนะครับ แล้วก็เป็นการให้กำลังใจทีมงานต้องทำยังไงฮะคุณเจษฮะ
ฝากช่วยกันกด subscribe ช่องทาง Finnomena ทาง YouTube เพื่อให้ความฝัน หนึ่ง ล้าน subscriber เราเป็นจริง จะให้ดีกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสสำคัญ
พบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับแปดนาฬิกาห้านาทีรายการ Morning Brief กับพวกเราทุกคนครับ
เพราะพวกเรา Finnomena
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน